คุณ คืนนี้อากาศเย็นยะเยือกดีไหม เหมาะกับฟังเรื่องผีสักเรื่อง เรื่องที่ผมจะเล่าให้คุณฟังเกิดขึ้นในบ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านที่ผมเคยเข้าไปสำรวจเมื่อนานมาแล้ว บ้านหลังนั้นมีห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น กลิ่นเหมือนดินที่ขุดขึ้นมาจากหลุมศพ ตอนที่ผมก้าวลงไปในห้องใต้ดินนั้น คุณรู้ไหม ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา อากาศมันหนักอึ้ง ราวกับมีอะไรกดทับอยู่บนบ่า ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจอเข้ากับมุมหนึ่งที่มืดมิดที่สุด ตรงนั้นแหละที่คุณ ผมได้ยินเสียง เสียงครวญครางแผ่วเบา เสียงที่เหมือนคนกำลังทรมาน เสียงที่ดังมาจากร่างสูงโหย่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น ผีเปรต มันยืนอยู่ตรงนั้น สูงจนเกือบชนเพดานห้องใต้ดิน มือของมันเรียวยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง ปากของมันเล็กเท่ารูเข็ม แต่ส่งเสียงร้องโหยหวนที่ทำให้ขนหัวผมลุกซู่ไปทั้งตัว และข้างๆมัน คุณ ข้างๆมันมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ผมรู้สึกได้ว่า เธอถูกกักขังอยู่ในห้องใต้ดินแห่งนี้มานานแสนนาน วิญญาณที่เฮี้ยนจนไม่สามารถไปเกิดได้ เธอจ้องมองผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ไม่มีความรู้สึกใด ๆ ทั้งสิ้น นอกจากความสิ้นหวังและความเกลียดชัง แล้วจู่ๆผีเปรตก็หันมามองผม ดวงตาของมันแดงก่ำเหมือนเลือด มันยื่นมือมาทางผม พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังข้างหูว่า ออกไป ออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่เธอจะเป็นเหมือนฉัน ผมวิ่งออกมาจากห้องใต้ดินนั้นแทบไม่ทัน แต่ภาพของผีเปรตและวิญญาณผู้หญิงคนนั้นยังคงติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้ คุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่า มีใครกำลังจ้องมองคุณอยู่ แม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียวในห้องมืด หรือว่าคุณได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูบ้างไหม เสียงที่เรียกชื่อคุณเบาๆ ซ้ำๆ